สาวผัวเผลอมาทางนี้ เรามีที่ให้ผ่อนคลาย คือชมรมแดนกระจายบ่ต้องอายให้ออกมา ผู้สาวผัวเผลอขอเสียงหน่อยแน่ ผู้สาวผัวเผลอขอเสียงหน่อยแน่ ทำแนวแหลกเหลวทำแนวอย่างใดเหตุแต่งงานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาเฮ็ดงานหลายๆเคยตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจะเป็กยังค่อยออกอาการสุมผัวเผลอนำกันมาเด้อมา มวนชมลมผัวเผลอนำกันมาเด้อมา มวน
ชีวิตเกิดมามันแย่ตรงที่หน้าตามันดีที่สุดนี่แหละค่ะ เพราะความงามนี่แหละค่ะทำให้ผู้ชายแย่งกัน สเปคมีไหม ใครก็ได้ที่เป็นคนรับหมดค่ะ
ใฝ่ฝันเฮาเต้นแหน่ เฮามากรุงเทพความฝันของเฮา เฮาอยากเป็นนักเต้นแหน่
ไม่เอาหน้าให้โอกาสพี่หน่อย
ฉันอยากให้เธอทำตัวผ่อนคลาย ปล่อยใจไปกับเพลง เปิดหัวใจรับมันเข้าไป อินไปกับเพลง และเมื่อเธอพร้อม ฉันอยากให้เธอเต้น
ดูฉันเป็นตัวอย่างดูฉันเป็นตัวอย่าง
เต้นงานประจำนะเราซ้อมเต้นเราซ้อมเต้นเราซ้อมเต้นและพวกผู้ชายก็จะมาดูเราแล้วถ้าพวกเขาชอบคนไหน นั่นคือเหตุผลที่เราเต้น
ฉันไม่ทำหรอกนะ ไม่ไหวอะ
ไม่เธอทำได้นะ
ต้องมีทางอื่นสิหรือว่าให้คนอื่นทำดีกว่า
ถ้าเธอไม่ยอมเต้น เธอก็จะไม่มีประโยชน์เลย และที่นี่เราจะไม่เก็บสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เอาไว้ให้เสียเปล่าแน่ ฉันจะเปิดเพลงให้เธอโอเคนะ เพลงมา 5 6 7 8 1 2 3 4แขน 6 7 8แขน แขน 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 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 5 6